เดี๋ยวเราลงไปดู ด้านล่างกันครับ ว่าอาคารระบายน้ำวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาอัปเดตอาคารระบายน้ำล้นนะครับ ที่เจ็ดบ้านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรานะครับ อ๋อ ครับ โอ้ เจ็ดบานวันนี้นะครับ ก็ยังเปิดน้ำแรงนะครับ น้ำแรงมากครับท่านผู้ชม <laughs> พี่น้องเราก็ยังมาหาอยู่หากินกันครับ ที่เจ็ดบาน วันนี้ อากาศร้อนครับผม วันนี้แวะมาโฉบโฉบ <laughs> ให้ เอฟ ซี ที่มาชม น้ำในเขื่อนนะครับผม สายฟิชชิ่ง อากาศร้อนมากๆครับวันนี้แต่มาไม่นานครับ พอดีผ่านมาก็เลยแวะมาอัปเดตให้ดูที่อาคารระบายน้ำล้นนะครับผมเขื่อนป่าสักนะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่กับจ๊ะเอ๋ชาแนลนะครับ สวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.